สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับสามารถตรวจสอบการรับเงินโครงการเราชนะได้แล้วนะครับผมโดยหลายคนนะครับ ได้รับเงินแล้วนะครับโดยเฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับเงินเข้าในบัตรของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับท่านสามารถที่จะไปรูดซื้อของนะครับตามร้านค้าที่ร่วมรายการได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเงินเราได้หรือเปล่าหรือเราได้เข้าร่วมโครงการเราชนะหรือเปล่านะครับการตรวจสอบสิทธิ์ง่ายๆครับทำตามผมได้เลยนะครับอันดับแรกนะครับเข้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์เราชนะหรือพิมพ์ www.raochana.com ได้เลยนะครับผม แล้วระบบจะพาเราไปเว็บไซต์เราโครงการเราชนะนะครับมันจะมีเมนู2เมนูนะครับเป็นเมนูตรวจสอบผู้ได้รับสิทธิ์และก็เมนูลงทะเบียนนะครับซึ่งใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับแต่ในขั้นตอนนี้ผมจะตรวจสอบสิทธิ์ผู้ได้รับสิทธิ์นะครับผมพอกดเข้ามานะครับผมก็จะเข้าสู่ข้อมูลการตรวจสอบสถานะนะครับเราก็ง่ายๆเลยกรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับเสร็จแล้วเราก็กรอกชื่อนามสกุลของเรานะครับแล้ว กรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับผม เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมกรอกให้ดูนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับในกรณีที่ท่านขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับดำเนินการไม่สำเร็จแบบนี้นะครับท่านก็ ไม่ต้องตกใจนะครับท่านอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์หรือว่าท่านอาจจะ เพิ่งลงโครงการเราชนะนะครับเป็นโครงการที่ยังไม่เคยลงทะเบียนอะไรเลยนะครับเพิ่งจะมาลงโครงการเราชนะโครงการแรก ให้ท่านรอตรวจสอบสถานะในวันที่8กุมภาพันธ์นะครับในกรณีที่ตรวจสอบสถานะแล้วมันก็ยังขึ้นแบบนี้ หรือว่าดำเนินการไม่ได้ไม่มีข้อมูลนี้ให้ท่านกดปุ่มทบทวนสิทธิ์อยู่นั่นด้านหน้าเว็บไซต์ได้นะครับส่วนคนไหนที่ขึ้นแบบนี้ท่านก็ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะครับท่านก็สามารถที่จะไปใช้วงเงินในการใช้สิทธิ์ต่างๆตามแอปพลิเคชันเป๋าตัง นะครับและเงินก็จะเข้าทุกวันพฤหัสนะครับในบัตรสวัสดิการของรัฐหรือแอปพลิเคชันเป๋าตังของได้นะครับนี่คือข้อมูลการตรวจสอบสิทธิ์ในการรับเงินขึ้นสถานะแบบนี้ได้ขึ้นสถานะอีกแบบนี้ให้รอตรวจสอบวันที่8 กุมภาพันธ์ 2564 ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ